บ่ได้หาอันใส่เลยนะ
ทิ่มลงมาก็ได้
มันซุกแล้วก็เอาไปให้พี่น้องเนาะแบบใหญ่จะกินนะเพราะว่า ตำตึกตึกตึกวันนี้เลยตอนเฮ็ด สังเกตเบิ่งเปลือกมัน อันนี้ ทุกคน อันนี้
สีมันต่าง
ป้าทุก ทุกคนดกอะไร อันนี้ก็คือมันบางแน่เลยได้ทุกคนเลย สบายดีพ่อแม่ไอ้น้องเบิร์ดทุกคนเด้อมาพบกับสาวสีอีกแล้วในซ่องสาวสีไส้บัวทอง สบายดียามแรงทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณห้าโมงป่ายทุกคน ห้าโมงป่ายพอดีตะเวนกำลังสิตกดินเนาะมื้อนี้สีกะสีมาพาทุกคนมาเบิ่งมากไหมสนิทหนึ่งทุกคนซึ่งว่า มันหากระเป็น หากระเป็นสองปีปีนี้ ปีกายนี่มันเป็นนานกกเดี่ยวทุกคนกกเดี่ยวแล้วก็เป็นประมาณ สี่มากสี่มากมาปีนี้ทุกคนอ่ามันเป็น หนึ่งสองสามมันเป็นสามกกเลย ดกทุกคนเลยและตอนนี้มันก็แบบไกลสิสุกแล้วมันเหลืองแบบ อ่ามันสุกบางส่วน อ่ามีอ่า ตอนช่วงอ่าจัดงานอีแม่ฮะนะทุกคนเนาะจัดงานอีแม่ค่ะมีพี่น้องมาเนาะกะพาเดียว ปิดไปให้อ่าพี่น้องแบบเพิ่นเมื่อแน่แล้วก็ อ่า ก็มีการแบบเอามาบ่มไว้แน่ทุกคนเอ้ยมาเบิ่งกันว่ามากไม้สนิมันสิเอิ้นว่าแนวใดเนาะทุกคนเนาะอยู่ลาวสิเอิ้นว่ามากมอนไข่เนาะทุกคนเนาะอยู่ไทยจักสิเอิ้นมากหยังสิกะบ่ฮู้กันไผฮู้กะคอมเมนต์บอกสีนะเด้อคนเด้ออ่าตามทางลุงเลย ไปทุกคนมาเบิ่งกันเลยซึ่งว่าปีนี้มันก็เป็นอยู่สามก๊กเลยนะทุกคนก๊กใดก็มีแต่ตูแบบ ดกๆเลยอันนี้ก็คือแบบมันอยากอยากบางแน่เลยทุกคนเพราะว่าเฮาก็กินไปบางส่วนแล้วเนาะสีก็ว่าสิถ่ายให้ตั้งแต่ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งตั้งแต่มันเป็ดทับอีทพู้นเลยทุกคนเลยแต่ว่าบ่ได้ถ่ายดอกเพราะว่า อ่าส่วนนั้นก็อยู่ในส่วนที่ว่าสลบุตรเนาะมื้อนี้สีกะวางสีก็เลยสีบาถ่ายให้ ไอ เอฟ ซี เบิ่งดอกว่าอยู่ไทยสิเอิ้นว่าใดอยู่ลาวสิเอิ้นว่าหมากมอนไข่ทุกคนไปทุกคนไปเบิ่งกันเลยมื้อนี้สีกะสีปิดมาบ่มเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่า คนในเฮือนก็บ่อยากหลายปานใดดอกแต่ว่าสีบ่มแล้วก็ แบ่งให้พี่น้องกินเนาะทุกคนเนาะไปทุกคน let's go และนี่ก็คือ นี่หมากมอนไข่ทุกคนอันนี้คืออ่าต้นนี่ก็ถือว่าดกอหลีทุกคนนี่สียางหาต่ำเลยได้เนี่ยนี่ต่ำเลยนี่เพราะว่ามันต่ำเนาะอันนี้ก็คืออ่าตัดออกอีเลยได้ดีได้ตัดออกแน่แล้วเพราะว่า อ่าส่วนที่ว่าเฮ็ดงานอีแบกก็คือสรบุญทุกคนแบบผ้าเดียวอันเลยเฮ็ดกินไปอย่างอยู่ที่กระต่ำหัวตับตึกตึกตึกอยู่อันนี้ทุกคนไปบ้อดกขนาดเลยทุกคน อยู่ทางเทิงก็มีได้เดี๋ยวสีจะขึ้นไปปิดเดี๋ยวทุกคนเนาะอันนี้เป็ดกกที่ดึงเนาะ กกมันก็บ่ได้ใหญ่อ้าวโอ้ยถูกกดเกือบแล้ว <laughs> กกมันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดทุกคนเลยขึ้นเอาก็ได้อยู่ดอก และอันนี้ก็เป็นต้นที่สองอันนี้ปีกายเนี่ยบ่ได้เป็นได้นี่ได้ปีที่ละเป็นเป็นด้อยเดียวด้วยปีที่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเหลืองๆเนาะแต่ว่ามันก็เป็นบ่หลายได้กกดีได้เพราะว่าปัญหากระเป็ดเด้ เป็นมากน้อยอีกนี่ นี่
เขาเอามืออะไรแล้ว
เออ และอันนี้ก็คือต้นที่สามทุกคน ต้นที่สามสีอาจจะบ่ได้ขึ้นดอกเพราะว่ามันนะปลั๊กไฟแล้วทุกคนสียาดอกก็เลยบ่ได้ขึ้นอ่าทุกคนต้นนี่ค่ะดกได้ดกอันนี้คืออ่าพี่น้องเนาะเพิ่นมามื้อหน้าก็เลยปิดให้เพิ่นเถอะนะบางเลย ส่วนหลายสิเป็นทางลุ้มหั่นแหละอันนี้ทางลุ้มแถวนี้นี่หลายได้อันนี้ก็คือมันเป็ดแล้วเนาะยังแต่ทางเทิงยังบ่ได้ปิดนี่ทุกคนมากมันสีเหลืองเอ็มเอ็มอันนี้เนาะ นี่เลยอยู่ไทยสิเอิ้นว่ามากอย่างทุกคน นี่ สิกะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นมากอย่างเนาะนี่ คักอะไรได้นี่ ปออันนี้แต่ทางเหลืองคักกระดกระโด กล้องกับบ่จับซะเนาะ อ๋อนี่เหลืองแต่อันนี้มันยังบ่สุกเด้ทุกคนเด้อันนี้มันสิเป็นพันธุ์เหลืองเนาะตัวนะหาทุกคนมันเป็นเขียวอยู่ได้เขียวอยู่แต่ว่านี่มันหล่นเองเลยนี่นี่นี่แบบนี้ค่ะมันหล่นเองได้นี่ได้สีบ่ได้ปิดแต่แบบนี้ค่ะ นี่ นี่นี่นี่แบบ เฮาบีบค่ะทุกคนบางที่มันกาแบบเพราะว่านะมันเป็นพันธุ์สีเขียวทุกคนต้นนี่ค่ะมันจะเป็นพันธุ์สีเขียวเนาะ อ่ามันสิบ่คือกับต้นโตทับอิฐที่สีถ่ายให้เบิ่งค่ะนะตัวนี้มันสิแบบแบบนี้ค่ะนะจงได้ก็เอาไปบ่มได้เลยดิมาทุกคนเดี๋ยวสีจะขึ้นดอกเดี๋ยวให้ดอกวีเพื่อจับ ทุกคนและนี่ก็คือหมาสสีทุกคนข้าวสารก็มานั่งเฝ้าเด้อทุกคนเลยอ่าข้าวสารนะทุกคนตอนกลางเว้นค่ะเพิ่นไปนอนอยู่ห้องน้ำเด้อทุกคนเลยดิเอาไปแล้วไปนอนอยู่ห้องน้ำทุกคนอ้าวไปใช้ลูก หึ ไปใช้ ข้าวสารกับดุยพวก ตอนแรงๆเลยกะผ้าเดียวมานอนเฮือน กลางเว้นก็คือประจำการอยู่ในห้องน้ำผู้เลยเพราะว่าส่วนนี้อากาศมันร้อนทุกคน ทุกคนเดี๋ยวสีจะขึ้นไปเอาเนาะเพราะว่าเอามาบ่มค่ะนะมาบ่มแล้วก็มันสุกแล้วก็เอาไปให้พี่น้องเนาะแบบยายกันกินนะเพราะว่า อ่าว่าเลยกะทุกคนเกือบสิกินบ่ทันเพราะว่ามันตกแต่ละมื้อค่ะนะตกแต่ละมื้อตกเทื่อละมากสองมากเนี่ยมันตกค่ะไปทุกคนเอาขึ้นเอาเลย อันนี้ก็คือนี่ ยางมาหาทุกคนไปเนี่ยตันตึกตึกตึกแบบนี้เลยตอนเทศกินนะก็แบบนี้ มันนี่งางาตัวนี้ค่ะทุกคนมันมีหลายมากได้ตะกี้ได้ประมาณสามสี่มากเนี่ยมันปนกันนะแบบยางมากระต่ำตึกตึกแบบมาห้องน้ำมานะมันก็ยางต่ำตึกตึกอยู่จับก็สบาย ไปตะกี้จะขึ้นดอกจะบีเนาะอ้านี่ ตัวนี้ก็น่าจะได้แล้วนี่ โอ้ น่าจะได้ไปเลยทุกคนเอ้ย นี่สีบีบนี่มันอยากอันนั้นเนี่ยแล้วนี่ ประมาณ มืออื่นหรือมือฮือมันตกนี่ฮะ มาเดี๋ยวสีจะขึ้นเอาเนี่ย ขึ้นทาง
ขึ้นได้บ่
สีสิปลดลองกันบอก ไปปลดก็ได้
<laughs> ปลดก็ได้
เอาเลยทุกคน เอางาน ไปทุกคน บ่ได้หาอันใส่เลยนะ
ทิมลงมาก็ได้
โอ้คักบ่ โอ้โห นี่คือ นี่คือครั้งแรกเลยนะทุกคนเห็นอยู่บ่มี
เห็น เห็นมันกระบังแล้วน้องงามันดก น้องถ่ายไปดิวะ
เห็นบ่ โอ้ยสสิกายทุกคน นี่ทุกคนจับเอาสบายเลยนี่แบบสีสบายด้วย มันก็อยากนวมๆอยู่ได้เบิ่งมันได้ มัน
มันแดดถึกมัน
โอ้แดดมันเตาะบ่มี สิหาเบิ่งก็เด้อ ว่าตัวใดมันเป็นสาวแหละ อืม
อย่าดึงไหมนั่น
ฮะ อ้า เหลืองเลยทุกคนข้างในนี่ค่ะแบบนี้ค่ะบ่โดนกระซุกเนาะ สามีรีวิวบ้างเนาะ
รีวิวยังเป็นอย่างอยู่จังหน่อยพุ่นละ
นั่นบอก ใหญ่เนาะ
อืม
สีก็เสียวไปแบบนั้นคน
กกนี้มันจะเป็นพันธุ์เขียวนะทุกคน
เอ้ยมันหลายกว่านะ บางที่มันกาตกอยู่ในอันนั้นเลยคุณเลย
หลังกระสี
เออหลังกระสี
หลังคา
หลังคาเฮือน มาลุกกันได้
ขึ้นอีกขึ้นอีก
อุ้ย มันกระเบี้ยหมายมันก็อยากอันนั้นเนี่ยเลย สิกระบซ้ำนานปานใด บีบเอาแล้วบ่ทุกคน วิธีเอามักมอนไข่หาเอาแบบไหนทุกคน บีบเอาบ่ ทุกคนสังเกตว่าจะมี <laughs> ตากล้องไปแล้ว คนและนี่ก็คือการ ผจญภัยของโซสี โอ้โห อันตรายมากแต่ว่าดีแต่มันต้นมันบ่ได้สูงปานใดนะทุกคนเนาะเด็กน้อยผู้ใหญ่ก็สามารถขึ้นได้สิกะอันนี้ก็คือเป็นขึ้นเป็นครั้งที่สองเนาะทุกคนเนาะตั้งแต่อันต้นมันใหญ่มานี้หากก็ขึ้นครั้งที่สองได้นี่ได้สี่อ่าเทื่อที่เทื่อถึงก็สิก็มาบีบเนาะบีบอ่าแล้วก็เอาไปบ่มอะไรทุกคนประมาณมื้อเฮาเฮาขึ้นมื้อนี้มื้ออื่นมันก็สุกแล้วทุกคนเลย แต่สิกะประสบการณ์ก็ยังบ่มีเนาะเพราะว่าเฮาสิเลือกมากตัวใดแบบให้มันสุกบ่หรือว่าอันแม่นหยังหั่นนะสิก็สังเกตเบิ่งสีมันให้แหละทุกคนเลยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาเบิ่งมากมอนไข่ฮะเขาเบิ่งแบบใดนะทุกคนไผที่ว่าเชี่ยวชาญทางด้านหมากไม้ก็บอกซะสีนะเด้อทุกคนเด้ออันนี้ก็คือขึ้น มาลินเนาะ ดกเติบได้ทุกคนเลยอ่าต้นนี้ก็คือแบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้ทุกคนเลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเลยมีแต่ใส่ฝุ่นเนาะทุกคนก็คือฝุ่นขี้งัวหรือว่าขี้แบเนาะสิกะ อืมบ่บ่ฮู้ว่าเขาอีพ่อปลูกไปได้ทุกคนต้นนี่ก็ โดนเติบแล้วได้โดนเติบแล้วแต่ว่าสาวสีก็บ่ได้สังเกตว่ามันเป็นต้นหมากมอนไข่เนาะทุกคนเนาะหากะฮู้ตอนมันเป็นมากนะทุกคน ป่ะทุกคนเดี๋ยวสีจะพามาเบิ่งเด้อว่าทางเทิงนี้มันสิเป็นแนวใดมันสิดกสิหนาส่ำใดเนาะ ทุกคนดกอะลี อันนี้ก็คือมันบางแน่เลยได้ทุกคนเลยมันบางแน่เนาะเพราะว่าปิดไปให้พี่น้องแน่ นี่ อ่าต้นนี้มันสิเป็นอ่า หมากมอนไข่แบบอ่ามันอย่างว่าทุกคนสุกเขียวว่ามันเขียวได้เวลามันสุกแต่แต่ทางในมันก็เหลืองคือปกติรสชาติมันสิออกมันๆได้ทุกคนแต่ว่าบ่ได้หวานพิลึกเนาะ นี่ สุกเขียวนี่ หมากมันก็จะเยอะหน่อยนะทุกคนอันนี้ก็คืออยากบางๆแน่เลยนะกระเซินว่าบางก็ยังหลายอยู่นะทุกคนเนาะ ว้าว ทุกคนนี่ มันไปอยากโฟกัสไปได้เนาะ เบิกสีแซมมันโฟกัส มันไม่โฟกัสเลยอะ นี่ทุกคนอันนี้ก็แม่นได้ทั้งเทิงไปเลย โอ้ ทั้งเทิงคู่กับแม่นเนาะโอ้ ซ้ำสิกิน
แกเสือกก่อน แต่ว่าน่ะ
ทุกคนมากนี่ฮะเอ็มไปเลยทุกคน กล้องซซีมันคือโบโฟกัสเนาะ นี่ นี่ทุกคน สียังหูว่าวิธีสังเกตเบิ่งหมากมอนไข่ฮะเขาเบิ่งกันแบบใดทุกคน นี่ เบิ่งเบิ่งอันนี้มันบอก บ่ายเบิ่งมันก็อย่างอันนั้นนี่แหละได้ อันนี้มันยังเขียวอยู่เนาะเขียวแต่ว่ามันสุกเด้อทุกคนเลยประมาณมื้ออื่นมันก็สุกและเวลาเฮาเอาไปบ่มมันยังฮะ มาเด้อทุกคนเด้อมาขึ้นกกหมากมอนไข่เนาะ อยู่ลาวเสือนว่าหมากมอนไข่เนาะทุกคนเนาะ รสชาติมันสิออกอ่า มันๆทุกคนมันๆแล้วก็หวานๆเนาะแต่ว่าทุกคนมันมันก็สิกับบ่ฮู้ดอกว่ามันมีจักชนิดเนาะแต่ว่าอยู่เฮือนจังซี่ค่ะมีอยู่สองชนิดเนาะโตโตอันกก กกอันทางหน้านั่นแหละมันสีเวลามันสุกแล้วมันสีออกแบบสีเหลืองนะเหลืองอย่างว่าเขาเอิ้นเหลืองเอ็มเหลืองอะนะคะนะทุกคนแต่ว่ากกนี้กกที่สีขึ้นค่ะมันสีบ่ได้เหลืองพิลึกได้มันสีออกแบบเหลืองเขียวๆเนาะกกนี่ค่ะมันสีออกรสชาติมันๆแต่ว่าบ่ได้หวานหลาย มันบ่หวานหลายแต่ว่าตัวนั้น กกตัวว่างอัน มันสุกแล้วมันเหลืองเอ็มค่ะทุกคนหวานตัวนะคะถ้ามันสุกค่ะนะหวานหวานแห้งสีหามักสีมักกกนี่นะเพราะว่ามันออกมันๆบ่หวานปานใดถ้าหวานหลายแล้วสีบ่มักเนาะทุกคน นี่ทุกคนโอ้โห โอ้ยโอ้ยสียาน บรรยากาศยามแลงทุกคนตอนนี้ก็คือ ได้แล้วหมากหนึ่งเนาะเดี๋ยวสีจะหาปิดอีกก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้อ่าน้องสสีก็ได้ขึ้นมาและขึ้นมาเอาประมาณจักหมาก หกเจ็ดหมากเนี่ยทุกคนมันก็สุกแล้วเนาะเดี๋ยวสีจะให้เบิ่งเลยทุกคนเด้อว่ามันเป็นอะไรแล้วก็เรา บรรยากาศยามแลงเนาะทุกคนกุ๊กหมากมอนไข่ป้าทุกคนเดี๋ยวสีจะขอโตลงไปแล้วเนาะเพราะว่าได้หลายหน่วยเติบแล้ว ตอนนี้ก็คือสีขอลงก่อนแต่บ่ฮู้ว่าสีลงไปไหนเนาะเดี๋ยวให้น้องถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคน ป้าทุกคนเดี๋ยวเรามาลงกันเลย ตอนนี้ก็คือได้หลายหมากแล้วเนาะ อุ๊ยมาใช้มาช่วยหน่อยเลย อุ๊ยอุ๊ย
โดดเลย
ว้าย
ต่ำๆโดดเลย
โดดลงได้ไหม อุ้ยเกือบ เกือบไม่รอดสลันนะทุกคน
โอ้ยขี้คานปัดดิเด้
ว้าว มีแต่ใบนะทุกคน ข้าวสารขึ้นบ่ลูก มันกระดกเนาะทุกคนเนาะดกแห้งเลย เดี๋ยวสีจะพาทุกคนไปเบิ่งหมากมอนไข่สุกทุกคนปะ let's go อ๋อตัวนี้เอามา
สุกไปแล้ว
อ๋อ ว้าวอ๋อ let's go ทุกคนและนี่ก็คือผลงานของเรา
ไม่ยังวะ
โอเคว่ะ อ้าว ทุกคน use no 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 ข้าวสารกับลุยกินไปได้ลูก no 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 ไปอย่าออกอย่าออกแม่ซีรีวิวนี่ โอ้ยบ่ายหมาเลยทุกคน ทุกคนมาเบิ่งไกลๆทุกคน
อันนี้พันธุ์สุก
อันนี้หาพัน
พันธุ์ตัวนี้
พันอ่า ทุกคนอันนี้เป็นพันธุ์ซุกเหลืองเนาะทุกคนเนาะมันจะมีสองพันธุ์เฮือสสีหาพันธุ์ซุกเหลืองแล้วก็พันธุ์ซุกเขียวโอ้ยสสียำลิ้นตัวเอง นี่ ทุกคน อันนี้สีแมนพันธุ์ซุกเขียว สังเกตเบิ่งเปลือกมัน สังเกตเบิ่งเปลือกมัน อันนี้พันธุ์ซุกเหลือง พันธุ์ซุกเขียว อ่าสองชนิดนี้ค่ะ สีมักพันธุ์ซุกเขียว เพราะว่ามันจะออกมันๆ ตัวนี้มันจะออกหวาน มาเดี๋ยวสีมาลองซิมอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้มันสุกเลยทุกคน มื้อวานนี้น้องน้องสาวสีก็คือสาวมีเนาะ เพิ่นได้ขึ้นเอา หอม
ซอสมีกินแล้ว
อืมสามีรีวิวอันนี้พันธุ์สุกเขียวเด่น
นี่นี่ทุกคนมันเป็นฮากมันสิไปปรุงอะ
หอมเนาะ มาทุกคน เดี๋ยวสีสีรีวิวเลยเนาะ อ่าเดี๋ยว เอา อื หวาน หวานเหลืองมาก อ้า โอ้ my god มันยอดมาก นี่ทุกคนเนื้อมัน อืม หวาน หวานจี๊ด ใครมากแบบหวานหวานค่ะแนะนำตัวนี้ มาตัวนี้
กินให้เบิดเด้อ
อืม อืมตัวนี้หอมด้วยทุกคน มาใกล้ๆนี่
บ่โฟกัส อืม
อืมทุกคน อันนี้
สีมันต่างวะ
สีตามอ่ะ
ต่างวะ ก็คล้ายๆกันแต่ว่าตัวนี้มันจะแดงกว่า
ตามมันกัน แม่น แม่นตัวนี้มันสีแดงเพราะมันตัวนี้มันเป็นพันธุ์เขียว
อืม
ตัวนี้ค่ะ มันมันทุกคนเลยมันแล้วก็หอมอีกตัวนี้ค่ะ ดูว่า หอม คือกัน นี่ อืม หวานเอา สามีกินแล้วดูอ้าวไปปลูกเลยเนาะ <laughs>
อ้าวบ่โฟกัสเลย
มือโฟกัสได้เยอะจริง
โทรศัพท์เครื่องใหม่ต้องเข้าแล้วแหละ
สปอนเซอร์ นี่ทุกคน กินแล้วก็ติดใจเลยเนาะ <laughs> แต่ว่าสีกินกับโบเบิร์ตได้มากหนึ่งนะ แบบมันกลิ่นกลิ่นหวานอะไรกับโบโบแซ่บปะนั้น
มันแค้น
มันแข็ง
เอาอีโพเฮ็ดหยังอะนะ
อืม อ้าว
ตัดไม้
ทำเลยนะไอ้พวกจังหวัดน่ะ แหกเลยทุกคน อืมหมดแล้วทุกคน ทุกคนอันนี้ก็คือหมากมอนไข่เนาะที่ว่าสีบ่มเอาไว้ให้มันสุกเนาะ สุกเขียวทุกคนเลยสีมัก แต่สีบ่ฮู้ว่ามันเป็นพันธุ์เดียวกันหรือบ่เนาะมีพี่แต่ว่ามันเหลืองแล้วก็ตัวนั้นแล้วมันเขียวนะแต่ว่ามันสุกแบบบ่คือกันตัวนี้มันสิออกเขียวๆนะตัวนี้มันสิออกเหลือง อืม บ่ฮู้ว่า ราคา อยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศสิแพงบ่เนาะทุกคนนะ อยู่ลาวสิก็ยัง เพราะว่าบ้านสีเนาะบ้านสีกะ มันกะบ่มีบ่หลายทุกคนเลยมีบ่หลายแล้วกะเพิ่นกะบ่สู้ขายเนาะอยู่บัวละพามีหลายบ่มี
ไม่รู้
มามอนขายนะ สิกะบ่ฮู้เนาะทุกคนราคา อ่าสิยังฮู้ว่าราคาอยู่ไทยหรือว่าราคาอยู่ต่างประเทศสิแพงบ่เนาะมังมอนไข่เนาะ
อยู่ลาวเขาบ่เป็นราคา
เนาะอยู่ลาวเฮาเนาะ สิยังบ่ได้เอาลงตลาดนะยังบ่ลงยังบ่ได้เอาลงไปขายเบิ่งหั้นนะ บ่ฮู้ว่าอยู่ตลาด สิมีไผสนใจหรือบ่เนาะ
ตัวนี้มันนวล
ใหญ่แฮงคักเนาะ อยู่ไทยหรือว่าต่างประเทศเพิ่นสิเอิ้นแนวใดบอกสีแหน่เด้อทุกคนเด้อ
หอม
อันนี้ก็คืออ่าหมากเขียวเนาะซุปเขียว
อันนี้ก็สุกเขียวเลยแต่ว่ามันคือเหลือง
แม่นบ่ บ่แม่นติ
แม่นแหละหมากใหญ่แม่นเลย
เนี่ยมันหลายมื้อเลยเนาะ
อันนี้ก็เขียวเหมือนกัน
ไปทุกคนถ้าไผฮู้ว่ามันนั้นซื้อแนวใดหรือว่าท้องถิ่นอื่นอยู่ประเทศลาวท้องถิ่นอื่นอาจจะเอิ้นบ่คือกันก็มีเนาะ อยู่บ้านสีสิเอิ้นว่าหมากมอนไข่ไปทุกคน อ่าไผฮู้กะบอกสีหน่อยเด้อเดี๋ยวสีจะได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเด้ออย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวสีกับสาวมีในเด้อทุกคนเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายรอชมคลิปตอนต่อไปว่าเฮาทั้งสองคนจะเฮ็ดหยังเนาะทุกคนเนาะไปทุกคน let's go.